เลื่องชื่อลือชามากว่าเธอเป็นสายมูตัวแม่
เออ ไฟเท้าความนิดหนึ่งรายการที่สามชั่วโมงหรือเปล่าเนี่ย
เออ <laughs> แป๊บเดียวแป๊บเดียว <laughs>
คือเล่ายาวมากคือแบบคือมันมันเพลินพี่เบิร์นพี่เบนมันเพลินฝ้ายไม่เคยนับถือองค์ใดเป็นพิเศษไม่เคยมีเครื่องรางของขลังพระพุทธรูปองค์สมมุติไม่มีเลยค่ะ
เออ เออ อืม
เราปฏิบัติธรรมตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดเราโฟกัสคือคำสอน
เออ
คำสอนของพระพุทธเจ้าเราโฟกัสแค่นั้นเลยท้าวเวสสุวรรณมาได้ยังไงก็แค่เป็นคนที่ชอบปฏิบัติธรรมที่ยังติดอวิชชาอยู่
เออ
คือชอบดูดวง
อืม
คราวนี้พอเราไปดูดวงก็จะมีคนทักว่าเนี่ยให้ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณสิบลาบลาบลาเราก็อ่ะก็ลองดูก็เคยเห็นเหมือนยักษ์วัดแจ้งเลยอะไรเงี้ยก็ไม่ได้คิดอะไรก็ไปไหว้คราวนี้ตอนที่เราไปไหว้เนี่ยจังหวะนั้นเราน่าจะมีเรื่องของความทุกข์มีปัญหาใช่ไหมคะก็เลยลองอธิษฐานขอดู
เออๆ ๆ ๆ อืม
ท่านก็ให้มาเลย
แบบทันตา
ชัดชัดชัดจุกจุกภายในวันเดียว
วันเดียวเลยเหรอ?
วันเดียวสมมุติฝ้ายอธิษฐานว่าฝ้ายอยากรู้ว่าคนนี้เกลียดฝ้ายไหมขอให้ปู่เวสช่วยทำให้เขาแสดงออกเพราะฝ้ายไม่อยากก้ำกึ่งว่าเขาเขาเกลียดฝ้ายหรือว่าเขาแค่เป็นอะไรเราจะได้ทำตัวถูกภายในวันนั้นเขาจะบอกเราเลยค่ะว่าเขาเกลียดหรือไม่เกลียดเรา
อาๆๆ อุ๊ย
อันนั้นคือสิ่งที่เจอกับตัวนะแล้วเราก็เลยแบบ
ว้าว
ว้าว
<chuckles>
ว้าวอันนี้คือเป็นเรื่องสมมุติ
เออๆ